เข้าแล้ว
ใครมา มาเยี่ยมหลานเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเยี่ยมหลานเหรอ
มาเยี่ยมหลานครับ แล้วก็
ได้อะไรมาในทองผูกแขนไง
ก้อย เปลี่ยนจากห้องเป็นก้อยกุ้งเลยวะ
ผูกแขนหลานไง
<laughs>
เออ
กุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของ
เลยเดือด
<laughs>
นี่ไงจีวรก็เกลือกลัวอยู่ข้างนอกพื้นอยู่พื้นไปดู
ไหนน้องอยู่ไหนอะอยู่ไหน ขึ้นแรกแย้มไม่ใครเขามอง
หลาน เดี๋ยวชุดนอนชุดนี้อยู่ไปทุกที่ทุกงานที่
เมื่อเช้าอยู่บ้าน
มันเป็น character ใช่ไหม
ใช่ เมื่อเช้าอยู่บ้าน วันนั้นอ่ะ
เก่งเก่ง
อุ้ย
เก่ง
กูยุพี่กูยุพี่
เก่ง เก่ง
กุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของขึ้นแรกแย้มไม่ใครเขาโอ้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 
เก่ง เก่งมาเบิ่ง
หนูคลอดแล้วเหรอลูก คนละตัว วันนี้
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งลูกอีหลาแล้ว
มันพามาเบิ่งยังนี่
มาเบิ่งลูกมาเบิ่งลูก ไปเอิญมาเบิ่งลูก
เออมาเบิ่งลูก
ไปเอิญมาเบิ่งลูก
กุหลาบเวียงพิงดอกนี้ มันเปิดเพลงนี้มาโอ้งโอ้งเขาจะบอกอะไรให้ฟัง
อะไร
มันทับลูกอย่าทับลูกหนูไม่เอาไม่ทับลูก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 
เตียงลูกเหรอ เตียงลูกเหรอ
หาตัวแล้วหาตัวแล้ว
โอ้ยไปเรียกไอ้ลุงเก่งมาดู
โอ้มาเรียกมาดูลูกเหรอ
เรียกมาดูลูก
คือตอนที่เขาไปทำธุระที่ชลบุรีอ่ะเขาอ่ะก็แต่งตัวหล่อทั้งวันเลยใช่ปะทุกคนฟังอันนี้นะทุกคนฟังดีๆนะคือวันนั้นที่เก่งไปชลบุรีเก่งอะแต่งตัวหล่อทั้งวันใส่เสื้อช่องแต่ว่าใส่เสื้อคลุมใส่แมสใส่หมวกมันก็มีคนมองๆแต่ว่าไม่มีคนทักมันนี่ตกแรกมากอ่ะบอกให้บคุมเลยเราผมตกแรกมากก็เลยแบบนอนแล้วก็เลยใส่ชุดนอนใช่ปะแต่ว่ามันหิวดึกๆก็เลยเดินไปเซเว่นจังหวะที่แบบรอเพื่อนหน้าเซเว่นอ่ะก้มหน้าเล่นโทรศัพท์อยู่มีคนเดินมาทักลุงเก่งใช่ไหมคะหนูจำหน้าไม่ได้ค่ะหนูจำเสื้อได้
เรียกมาดูลูก ว่า ต้องดีใจหรือต้องดีใจไหม
character ค่ะ กุหลาบเบียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของ
จบเลยเกมจบจบ เรียกขี่บ้างหัน
อีรีบ่
ขี่
เออ ว่ารู้ละกินเขาแล้วผมไปซ้ำกินขี่ม้าละไป อุ้ยไม่กี่ตัวนะคิมิโนโตะมากเลยลูกคิมิโนโตะมากเลยลูก
มีห้าตัว
มีห้าตัว
ตอนแรกคุณเจ้าสาวบอกมีคุณหมอบอกมีสอง
บักดำมีตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้หัวเธอคือบอกเขาเหนียวเลย
เฮ้ย
ดูหัวมัน
อุ้ยอุ้มได้ปะ
ได้
ไม่อยากจับว่าไม่อยากจับมากย่ามันเงามือเอามานี่มานี่ลูกมานี่ลูกอุ้ยน้องมีห้าตัวเหรอมีตัวผู้กี่ตัว
มีห้าตัวผู้สี่ชายสี่มีเดียว
ผู้สี่
ผู้สี่เมียหนึ่ง
อุ้ยทำไม limited จังเลยคอกนี้
นี่เหมือนตัวผู้
อุ้ย เหมือนหนูแบบว่าเหมื
เก่งปะ เก่งปะ
อนหนูหน้าไงแบบมาแบบประมาณว่าเคยไปไต่หนูบ้างพี่น้องใครเคยไปไต่หนูบ้างเราจะเจอหนูนาวิ่ง
ต้องไปวันที่ 14 กุมภาใช่ไหม
ตามทุ่งนาแบบนี้เลย ใช่อะไรเนี่ย
14 กุมภา
อุ้ยดูน้องชี
หัวโถกอะแต่ว่า
หัวเถิกอ่ะ
คุมตาดำแพนด้าลูกแพนด้า
อุ้ย
ลูกคุณนายเก่ง
อย่ามาเรียกนากูได้เหม็นขี่
ตอนแรกออกมาสามตัวนี้ออกมาสามตัวสีขาวล้วนเลย
สีล้วนล้วนสีขาวล้วนเลย
เออเออ ล้วน
อุ้ยไอ้ดำหนึ่งเดียวในปัตตภีเอ้า หมามันออกคู่ได้ความคือความเข้าใจของเก่งแบบมาแบบผิดๆโดยตลอดนะเข้าใจว่าหมามันจะได้ออกได้แค่แบบว่าเป็นคู่ไม่มีเป็นขี้เพราะว่าคอกแรกของสวยเก่งเข้าใจว่ามดลูกมันน่ะเข้าใจว่ามดลูกอ่ะมันออกเป็นคู่
อือฮึ หก เป็นคู่จับคู่
<laughs> ก็เลยเข้าใจว่ามันจะต้องมีลูกเป็นคู่อย่างข้าสวยอ่ะสวยมันก็แบบ6 กับ 8ใช่ปะ
อือฮึ
ก็เลยเข้าใจว่าจะมีคู่
หกกับแปดเป็น8 6 8 1 8 8 2
มันเลยรู้เลยว่าเขางู แล้วโอ่งอย่างนี้มันคือออกไม่หมดปะ
อะไรออกมาหมด
ยังมีแบบอยู่ในท้องอีกตัวหนึ่งปะ
ไม่มีแล้วพอเถอะ
ตัวที่ 6 กุหลาบบีโอ้ยพอแล้วอุ้ยดูน้องอุ้ยขี้เกียจสันหลังยาวตั้งแต่เด็กเลยลูกดูช
เนี่ยไอตัวเนี้ยออีกจากทีหลังเพื่อนเป็นชั่วโมงอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ channel นะจ๊ะ คือสามารถสั่งเสื้อช่องได้ที่
เอา
LINE แอดอีสากนะฮะบอกไว้ก่อนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวโลชั่นที่ไหนนะโลชั่น
แอดเลเวล11 สตาร์
อะไร นี่ ไปทุกช่อง
ดูนอนดูนอนอุ้ยสงสัยน้องนอนดึกอะครับทุกคนทำไมเหรอมึงผมตาดำแห้งต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะฮะวันละ12 ชั่วโมงเอาอย่าจับมากเดี๋ยวน้องยังโอ้ไม่เล่นไม่เล่นลูกเป็นไงสบายดีป่ะต้มสบายดีป่ะหนูผอมลงไปเยอะเลยหนูความเป็นแม่แล
สบาย สบายมากเก่ง้
วอุ้ยแม่เลี้ยงเดี่ยว
ใส่ท่อง ท่องผูกแขน ท่อง
เอาก้อยกุ้งมาให้ เอาก้อยกุ้ง
ท่อง ท่อง
ก้อยกุ้งกินก้อยกุ้งบ้าล่ะ
บอ
หนูผอมหนูแบบอุ้ยความดื้อหายไปเยอะเลยนะเฮ้ยแต่ว่าใดๆคือเรียกมาดูลูกเด้อ
สอง เออยางไปเอิญมาเบิ่งลูก
กุหลาบเวียงพี่
ใส่ส่งในบ่ใส่ส่งในก่อนถามก่อนใส่ส่งในบ่
ใส่
ใส่อยู่บ่
ใส่
เดี๋ยวไป สวบหำไม่เก่ง
เป็นแม่คุณแล้วแต่ก่อนเป็นลูกสวยตอนนี้เป็นแม่เป็นแม่หมาแล้วนะลูก
อืม อืม
เหม็นที่ขี้นี่แหละ
อืมก็คือขี้กันละ
นี่เป็นแม่หมาแล้วลูก
เออหัวเถิก
ดีแล้วอย่าเลี้ยงเยอะเลย
ดู เบิ่งหัวมันเถิก
มึงหัวเถิกด้วยนี่
หัวเถิกคือมาคนเดียว
คือเราจะต้องซื้อวิกกันเนาะซื้อวิกมาใส่ให้น้องแล้วทำเป็นหน้าม้านะ
หน้าหมา
โอเคหน้าม้า วิไอ้เต้าขาวขาวหมดเลยอันนี้สีครีมตัวเดียว
น่าจะสีมันพ่อตอนนั้น
มีสีมันพ่อตัวเดียวแต่ว่าหัวเถิกไปนะลูก
หัวเถิกมันข้าวเหนียว
เว้นกลับมาเนาะหัวลานแต่หน่อยนะลูกเนาะ
สลาว่าให้มาข้าวเหนียวอะไรมื้อนั้นมาข้าวเหนียวจังหัวเถิกเนาะสั่น
หัวเถิกเนาะมึงดู
ออกมาคือบักข้าวเหนียวเลยวะ
ผมคิดดูถ้าเขาโตมาเป็นหนุ่มอ่ะเขาจะเขาเอาหน้าไหนเข้าโรงเรียนนะพี่แบบหน้าผากเขาอยู่กลางหัวแล้วอ่ะ
หัวเถิกอะ ซื้อวิกไง หัวเถิกเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เดี๋ยวอันนี้บ่ได้บูลลี่ไผเด้อันนี้เบาถึงหมา
เดี๋ยวหัวเถิกพ่อเนี่ยตาดำพ่อเราจับมันขึ้นมาเราจับมันไอ้ตัวดำใจดูคุมตามัน
ไอ้ดำนี่เหรอ
ดูคุมตามัน
โอ้ยอุ้ย
มันเป็นหมีแพนด้า
ไอ้เต้าหมีแพงหน้าหนูลูก
หมีแพนด้า
อุ้ยอาลูอาลูอาคือลูกเลยว่าบ่จับไหลบ่จับไหลบ่จับไหลวันนี้เรายังไม่เล่นเยอะเพราะว่า
ไม่จับไรเจ๊ไม่จับไร
เดี๋ยวน้องเฉาเดี๋ยวน้องเฉามือนะครับ
เดี๋ยวน้องจะเงา
วิแต่ว่าแบบน้องวิ่งไปเรียกมาดูลูกตอนแรก
ใช่เรียก
จะเดินไปฝั่งนู้นแล้ว
ร้องตะกุยแล้วก็ร้องแล้วก็เดินเข้ามาก่อนเห็นไหม
ใช
ต่อนจะคลอดน่ะเดินไปเรียกพี่พี่นั่งกินข้าวอยู่ เดินไปเรียกพี่แล้วก็พอมาน้ำค่ำแตกแล้วก็คลอดเลย
โอเค ให้น้องพักผ่อนให้น้องพักผ่อน
พักผ่อนแล้ว
สำหรับวันนี้เยี่ยมเยี่ยมเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะมาอัปเดตอื่นๆให้ฟังแล้วก็จะพาตัวอื่นมาปั่นป่วนนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวุ่นวายสตอรี่นะฮะไปแล้วบ๊ายบายขายของจ้า ไลน์แอดอีสานมีแอดให้นะ
เอาเต้นก่อนเต้นก่อน
ESAK และอีสานนะครับ
เต้นก่อน
กุหลาบเวียง
กุหลาบยิ้ม
เพื่อนเห็นอะไรไอเพื่อน